ก็หวัดดีครับหวัดดีทุกคนนะครับผม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
skill cooldown อยู่
คุณโคดาอยู่ไหนเนาะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน โอ้ย เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ลูกศรขึ้นนะเพื่อน ไกลมากนะ
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
หาไปไหน ใช่ไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว
ข้างหลัง เราก็วิ่งมาตรงนี้ อ่า เนี่ย เองจะยิงเพื่อนเราเหรอ วิ่งหนี
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เดี๋ยวเติม เอ๊ะ ยิงเลยอ่ะ อืม อ้าวไปไหนล่ะ ไปไหน เราหาปืนยังไม่ได้นะนี่ โอ้ปืนนี่ได้ได้อยู่
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
แต่คุณตี้ นั่งอยู่ยาวๆนะเพื่อน เออเพื่อนคนนั้นไปอยู่นู่น จะมาตรงนี้ดูสิ เดี๋ยวจะช่วยเพื่อนหน่อยเก็บเหรียญ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ตามเพื่อนไป ไหนดูคลังแสง ดูตู้ใน อ้าวมันมีที่ ล่าอยู่นะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะเหรียญ มันไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่พอใช่ไหมหรือไง ไหนดูมาใครกดล่าได้ไหม ไม่ขึ้นอีกเออ เอากระเป๋าเราไม่ได้ไม่มีกระเป๋า กระเป๋าดีกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่มีกระเป๋า ถ้าเราเติม ของ อยู่ในตู้ จะวิ่งเร็วนะครับผมเอา วิ่งไปไหน
พบศัตรูแล้ว
จะตู้แล้ว ตะเอ๋กันแบบ ตกใจเลย เราก็ตกใจเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ไหนเราจะ ให้มันอยู่ตรงกลางเราจะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
อื
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ม เดี๋ยว ยิงแล้วยิง จะวิ่งหนีไปไหน
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
โอ้โห
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
นั่น ไปไหน แปดคน แปดคนเพื่อนแปดคนเจอแล้ว วิ่ง อ้าวเพื่อนเพื่อนวิ่งนึกว่า เฮ้ยไม่ใช่นะเมื่อกี้ ใช่เพื่อน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
อ๋อ เหลือหกคน
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแช
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อ๋อ อะไร เหลือหกคนอ๋อ